Good Morning Ever Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีครับ ผมชื่อคิม เจษฎาลิสุนทร สวัสดีเพื่อนๆ Ever ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากเรื่อง กฎ 3 ข้อ ถาม ชม และถ่อมตัว จากหนังสือจิตวิทยา 1% สร้างเพื่อน และความประทับใจให้ทุกคนที่เจอคุณ ถ้าคุณอยากให้ใครบางคนรู้สึกประทับใจในตัวคุณ เมื่อเจอกันครั้งแรก จำกฎ 3 ข้อนี้ไว้ นั่นคือ ถาม ชม และถ่อมตัวครับ มันคือเคล็ดลับการสร้างความประทับใจในการทำความรู้จักกันครั้งแรกที่ได้ผลที่สุด แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนก็ยังใช้เคล็ดลับนี้ แล้วทุกคนก็ชอบพวกเขา แล้วพวกเขาก็ได้ในสิ่งที่ต้องการ เชื่อไหม 3 สิ่งนี้ทำง่ายมากๆ แต่คนส่วนใหญ่กลับทำได้ยากที่สุดเพราะพวกเขาไม่เข้าใจว่าการทำให้คนอื่นประทับใจในตัวเรา มันไม่ใช่การทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเรา แต่คือการทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเขาเอง คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด คิดว่าการคุยโม้โอ้อวดเรื่องตัวเองจะทำให้ทุกคนชอบเรา แต่ความจริงมันตรงกันข้ามครับ นั่นคือการทำให้คนอื่นไม่ชอบเราต่างหาก ถ้างั้นคุณต้องทำยังไง ง่ายมากเลยครับ ทุกครั้งที่คุณคุยกับคนที่เพิ่งเจอ หรือทำความรู้จักกัน และเขาคือคนสำคัญคนพิเศษ หรือคนที่คุณคาดหวังอะไรจากเขา จำกฎ 3 ข้อนี้ไว้ ข้อ 1 ครับ ถาม คุณเคยสังเกตไหมครับว่าคนส่วนใหญ่ที่เจอคุณหรือรู้จักคุณครั้งแรก เขาทำยังไง ส่วนใหญ่พวกเขาจะชอบพูดเรื่องตัวเองใช่ไหม และถ้าเขาเป็นคนที่ไม่สนใจคุณจะเบื่อมาก แทบจะอยากเดินหนีถ้าเป็นไปได้ หรือแม้เขาจะเป็นคนที่คุณสนใจ คุณก็ไม่ค่อยสบอารมณ์ที่เขาเอาแต่พูดเรื่องตัวเอง และไม่ถามเรื่องของคุณเลย ดังนั้นอย่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกอย่างนั้น อย่าทำให้เขาเบื่อหรือไม่สบอารมณ์ เพราะนั่นคือการสร้างความประทับใจครั้งแรกที่แย่มาก ถ้าคุณอยากให้เขารู้สึกดี คุณต้องถามเรื่องของเขามากกว่าพูดเรื่องตัวเอง การถามคือการแสดงความสนใจ มันทำให้เขารู้สึกดี รู้สึกสำคัญ และรู้สึกชอบคุณอย่างไม่มีเหตุผล แน่นอน คุณไม่ได้อยากรู้เรื่องของเขาสักเท่าไหร่นัก แต่ฝ่ายตรงข้าม ไม่ควรรู้ว่าคุณไม่สนใจในตัวเขา เขาควรคิดตรงกันข้ามว่าคุณสนใจในตัวเขามาก ดังนั้นถามเรื่องของเขาด้วยท่าทีสนอกสนใจ ถามเรื่องทั่วๆไปไม่ต้องถึงกับละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวจนเขาอึดอัด ยิ่งถ้าเขาเป็นคนที่คุณสนใจอย่างเพศตรงข้าม ไม่ว่าคุณจะมีดีแค่ไหน การคุยเรื่องของตัวเองก็ไม่ได้ทำให้เขาชอบคุณเท่าคุณ ให้ความสนใจในตัวเขา ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูครับ ข้อที่ 2 ครับ ชม คำชมคืออาวุธที่ดีที่สุดในการสร้างความประทับใจอยู่แล้ว ใครๆก็อยากให้คนอื่นชม เพราะมันทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง ดังนั้นอย่าพลาดที่จะใช้อาวุธนี้ ไม่ว่าคุณจะคุยกับใครเรื่องอะไร ให้พูดในแง่ดีเกี่ยวกับตัวเขา ชมเขา ยกย่องเขา ปกติเวลาคนเราเพิ่งเจอหรือทำความรู้จักกัน จะคุยเรื่องอะไรกันก็เช่น เรื่องงานอาชีพงานอดิเรกความชอบความสนใจเพื่อนสังคมการใช้ชีวิต คุณก็แค่ต้องหาข้อดีของทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเขาให้เจอเช่นถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นหมอคุณก็ชมเขาว่าโอ้โหคุณเก่งมากหรือถ้าเขาบอกว่าเขาชอบวาดภาพเป็นงานอดิเรกคุณก็ชมเขาว่าว้าวเยี่ยมเลยผมก็ชอบศิลปะเหมือนคุณเลยหรือถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นนักเดินทางชอบท่องเที่ยวและเดินทางคุณก็ชมเขาว่าสุดยอดเลยการใช้ชีวิตของคุณคงสนุกมาก การชมไม่ได้ทำได้ยากหรอกแต่ชมอย่างจริงใจนี่สิยากดังนั้นถ้าคุณจะชมคนอื่นต้องชมอย่างจริงใจให้มองหาข้อดีเกี่ยวกับตัวเขาให้เจออย่าชมไปเรื่อยเปื่อยถ้าเขารู้สึกได้มันจะกลายเป็นความไม่ประทับใจเสียมากกว่าและถ้าจะชมก็ไม่ใช่ชมแค่ครั้งแรกที่รู้จักกันทุกครั้งที่คุณเจอเขาก็ชมได้อีกเรื่อยๆจะชมเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการแต่งตัวหรืออะไรก็ได้ถ้าคุณชมแล้วเขายิ้มได้คุณก็ได้คะแนนเพิ่มทั้งนั้น ข้อที่3ถ่อมตัวอย่าลืมทุกคนต้องการให้คุณถ่อมตัวไม่ว่าจะคนที่เหนือกว่าคุณหรือด้อยกว่าคุณไม่มีใครชอบให้คุณคุยโม้โอ้อวดเพราะฟังแล้วมันรู้สึกหมั่นไส้ดังนั้นถ้าคุณเพิ่งรู้จักกับใครให้ถ่อมตัวไว้ก่อนถ่อมตัวไม่หมายความว่าทำตัวต่ำกว่าคนอื่นแค่ไม่ทำตัวเหนือกว่าคนอื่นไม่ว่าคุณจะคุยกับใครแค่อย่าแสดงออกเหมือนคุณคิดว่าคุณเหนือกว่าเขา กับคนที่เหนือกว่าคุณคุณอาจชมคุณ กับคนที่เหนือกว่าคุณเขาอาจชมคุณเพราะคนระดับนี้บางคนเป็นแบบนั้นอยู่แล้วพวกเขาฉลาดดังนั้นคุณต้องฉลาดกว่าเขาถ้าเขาชมคุณมากมายหรือเป็นฝ่ายพูดเองว่าคุณดีกว่าเขาอย่างนู้นอย่างนี้ให้ถ่อมตัวเข้าไว้ถ้าคุณโอ้อวดตัวเองหรือทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นพวกหลงตัวเองเขาจะไม่ชอบคุณส่วนกับคนที่ด้อยกว่าคุณสิ่งที่อย่าไปแตะต้องเลยคือเรื่องที่เขาด้อยกว่าคุณอย่าพูดเรื่องที่คุณดีกว่าหรือเหนือกว่าเขาให้เน้นพูดเรื่องที่เขาดีกว่าคุณเหนือกว่าคุณอะไรก็ได้หาให้เจอเพราะคนพวกนี้มีปมด้อยเขาอาจจะเคยโดนดูถูกคุณต้องทำให้เขารู้สึกดีขึ้นจำไว้กลยุทธ์ก็คือพูดเพื่อเอาใจเขาไม่ใช่พูดเอาดีใส่ตัวเองนี่คือสุดยอดเคล็ดลับที่ทำให้คนอื่นชอบคุณ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องของการถามชมถ่อมตัวเชื่อว่าเราสามารถนะครับได้อะไรจากเนื้อหาเรื่องนี้เพื่อการสร้างเพื่อนและความประทับใจให้ทุกคนที่เจอคุณเพียงเรื่องง่ายๆแค่ถามชมถ่อมตัวนะครับแล้วพบกันที่ความสำเร็จครับสวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ